โดนครับ โดน
มีปลาฉลามไหมคะ
ฉลามก็ไม่มีครับ
มีโลมาไหมคะ มีวาฬไหมคะ
โดนสิครับโดนครับ โดดสวยๆเลย สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจจะมาตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนะครับ วันนี้จะตกปลาช่อน แม่น้ำโขงนะเนี่ยฮะตามริมตลิ่งนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินตกประมาณเนี้ยฮะ สองสามร้อยเมตรตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับ ตอนนี้น้ำกำลังลดลงนะครับก็ จะทำให้มีปลาช่อนมาอยู่ที่ริมฝั่งเยอะนะครับ วันนี้จะใช้เหยื่อเป็น หัวจิกปลายางครับ ใช้ตัวนี้ก่อนนะ กัดนะครับ โอ้โห ปลาดุกหรือเปล่า โดนครับ เป็นปลาช่อนไซส์สวยๆนะ ใช้สวยเลยนะ เดี๋ยวเราลากขึ้นนะครับ หลุดพอดีนะ หลุดบนฝั่งนะ น่าจะไซส์เจ็ดแปดขีดได้นะครับเจ็ดขีดได้นะ เจ็ดแปดขีดได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเก็บครับตัวนี้ โดน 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 โดนครับ ว้าว สวยเลย น่าจะห้าขีดได้ตัวนี้ ติดขอบปากแล้วยกเลย โอเคครับแต้มที่สอง อู้หลุดแล้วครับ โอเค นะ ปลาช่อนแม่น้ำโขง โอเคครับสวยๆเลย ได้ครับได้ ปลาช่อนครับ
ได้ปลานิลไหมคะ
ไม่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 ค่อยมีครับ
มีปลาชะโดไหมคะ
ไม่มีครับชะโดไม่มีน้ำโขงไม่มี
มีปลาฉลามไหม
ฉลามก็ไม่มีครับ
มีโลมาไหมคะ มีวาฬไหมคะ
กูจะตกกับมันเนี่ยอีสัตว์
นานไหมคะกว่าจะได้
ก็แล้วแต่จังหวะครับ ถ้าเจอมันมันก็กิน
นี่นะที่เขาตอบอ๋อก็แล้วแต่ฝีมืออะครับ
<laughs> มาทำรายการให้อาหารปลา
ใช่ค่ะ พอดี
จะ
ไหว
ว่า
กินแทนปลาอะ
จริงเหรอไหว
ที่มาตกแต่ตอนไหนคะเนี่ย
เพิ่งมาครับ
เมื่อตั้งแต่เมื่อวานเหรอคะ เว้ยมันจะเกี่ยว
เพิ่งมาไอ้ซัด
<laughs> อ๋อติด
อุ้ย
อุ้ย อ๋อเรื่องนะ
ตรงนี้ปลาเต็มเลยอ่ะ
โดน
อุ้ย
หลุดไปนะครับ
ปลาร้า
โดดพี่ ขอดูปลาได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะ
โอ้
ปลาช่อน
โห ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะพี่คอยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รุ่นถ้าถ้าพี่เอาลง TikTok หรือว่า YouTube ได้ไหมรูปพวกเองอ่ะ
อ๋อ ว้าว
มีใครติดอะไรไหม
ได้ได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ค่ะ
พี่ฝากไปดู TikTok หลิวปีศาจด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อหนูเคยดูช่องพี่ค่ะ
จ้ะ <laughs> สวัสดีจ้าแล้วเจอกันครับ
ไปแล้วค่ะ
เอ้ยมีหอยด้วยลูกนึงใครให้ แถมให้ไง
โดน โอ้โหหลุดครับ โอ้ย ไซส์สวยๆอยู่นะ ปลาหลุดใหญ่เสมอครับไม่ต้องห่วง โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง เบ็ดก็ง้าง
กินเหมือนเดิมอ่ะลูก
เป็นหมู่เพิ่นเด้อ
กินเก่าเลย
อ้าวเขากินอันนี้มากกว่าขนมปัง
ใช่มันจะมีกลิ่นอาหารปลาไงลูก
โดน โดนครับ โดดสวยๆเลย ลากขึ้นเลยครับ โอเค ปลาช่อนไซส์สวยครับติดขอบปากเลยนะ แต้มที่สามครับ โอเคครับ โดนโอ้โหกัดหลุดครับฟองขึ้นนะ โอ้โหหลุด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  โอ้โหมันกัดหางขาดเลยนะ หมุนเพลินๆนะครับนึกว่าชนหินนะ โอ้ย เป็นเยอะฮะ ฮะ ได้สามตัวครับพี่ <laughs> พอได้อยู่ โอ้โหเย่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  มันขโมยหางเราไปกิน สีดำลงครับ อุ้ยอ่ะ โดนสิครับโอ้โหหลุดแม่ ดื้อนะ <laughs> หลุดพี่ โอ้ตายแล้ว น่าจะ
กินใหม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวก็กินใหม่ ตกใจแล้วบ้างโดนเบ็ดแล้วบ้างเมื่อกี้
ตัวโดนแล้วกลัวแล้ว ท่าน ล่อแล้วตะลิงเจ็บเลย
ไปครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการตกปลาช่อนแม่น้ำโขงของหลิวปีศาจนะครับ วันนี้ก็ได้ทั้งหมดสามแต้มนะหลุดไปก็ประมาณสามตัวนะที่มันกัดแล้วหลุดนะครับ สามแต้มสวยๆนะครับก็ไซส์ประมาณ ห้าถึงเจ็ดแปดขีดนะ กำลังสวยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ